สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการ์ดในตำนานของสะสมอีกชิ้นหนึ่งของผมนะครับ ซึ่งเป็นของสะสมที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนยังไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่าเกิดไม่ทันมันเก่ามากแล้วนะ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว นั่นก็คือ Vibulkij Comics Party นะครับ การสะสมการ์ดของ Vibulkij นั่นเองครับ ผมไม่รู้ว่ามีก่อนหน้านี้หรือเปล่า แต่ผมเก็บมาได้สองยุคก็คือครั้งที่สี่กับครั้งที่เจ็ด นะ ซึ่งจะแสดงด้านหลังการ์ดแบบนี้นี่ ครั้งที่สี่จะเป็น Vibulkij Comics Party ครั้งที่สี่ Characters Caravan นะครับ ส่วนครั้งที่เจ็ดจะเป็น Vibulkij Comics Party ครั้งที่เจ็ด My Comics My Heroes นะครับผม ทั้งสองอันจะเป็นการสะสมการ์ดในการเล่นบูธกิจกรรมต่างๆของ Vibulkij ซึ่งต่างกันตรงที่ในยุคครั้งที่สี่เนี่ยเป็นการสะสมให้ครบเฉยๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปแบบเร็วๆเนาะ อ่าก็จะเป็นการ์ดที่มี เอส พี สิบ ใบนะครับ ตัว เอส พี เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เป็นการ์ดพิเศษที่ต้องไปเล่นบูธกิจกรรมให้ชนะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะ มีทั้ง Cartoon ไทยด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็มาเป็นการ์ดที่เป็นยุคของ run number นะ เป็นหนึ่งร้อยเลขนะครับ ก็เป็นหนึ่งร้อย Cartoon ของตัวจริงๆไม่ถึงร้อยด้วยนะครับ มันมีซ้ำบ้างนะ ก็ ให้ดูกันรวมๆนะครับ อ่าก็จะเป็น Cartoon ดังๆในยุคนั้นพอดีของ Vibulkij นะครับ ซึ่งยุคนั้นเนี่ย Vibulkij เนี่ยเป็นอะไรที่ เฟื่องฟูมากนะครับ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นยุคทองของ Vibulkij เลยล่ะ มีแต่ Cartoon เด็ดๆ มี Cartoon ดังๆนะครับ แล้วก็ จัดงานที่ Vibulkij อย่างเดียวอยู่ได้อะ นี่คือความเจ๋งของ Vibulkij ยุคนั้นเลยครับ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับแค่ Vibulkij หรอก จริงๆอันอื่นก็ดังเหมือนกันนะ แต่ว่าพอมันถึงยุคนึงเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์สภาวะที่เรียกว่า หลุมดำครับ มันมีมันมีข่าวมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเนาะ ออกข่าวนะครับ รายการทีวีที่เรียกว่าหลุมดำเนี่ย มันก็ทำให้วงการ Cartoon นะครับ ถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายในสังคม เกิดความรุนแรงลามกอะไรก็ตามนะครับ บางเรื่องก็โดน ออกแบบไม่ออกต่อ บางอันก็โดนตัดต่อเซ็นเซอร์หนักขึ้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ไอ้ผับคว้างฉวับเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าถูกนำเสนอให้บอกว่ามันคือการทำให้ลุ่มหลง นะครับ ลุ่มหลงทางเพศ ลุ่มหลงอะไรต่างอย่าง โอ้โห สุดท้ายก็กลายเป็นว่า วงการ Cartoon เราตกต่ำเลยครับเนี่ย ว่าจะเห็นว่า Cartoon ไทยเยอะมากเลยครับ ยุคนั้นนี่คือยุคทองจริงๆนะ คือวงการ Cartoon ไทยก็เฟื่องฟูนะครับ แล้วก็เราก็มีความคาดหวังว่า Cartoon ไทยเราจะโกอินเตอร์ได้ในเร็วๆวันนะ เพราะว่ามีเรื่องเจ๋งๆเยอะแยะมากมายเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ ดับฝันครับ หลุมดำมาครั้งนั้นก็ทำให้วงการ Cartoon เราเนี่ยถูก เปลี่ยนใหม่นะครับ โดย เปลี่ยนการจัดเรทใหม่เลย Cartoon เราเดี๋ยวนี้ก็เลยจะมีการจัดเรทขึ้นมาว่า อันนี้เหมาะกับวัยนี้เหมาะกับวัยนั้นอะไรเงี้ยครับ หรือมีเรื่องของผู้ใหญ่เท่านั้น adult only อะไรเงี้ย คือมันถูกจัดเรทใหม่นะครับ ถามว่าดีไหมก็ดีแหละ แต่ถามว่ามันช่วยไหม มัน มันกระตุ้นยิ่งกว่าเดิมอีกนะ เพราะว่าสมมติผมเป็นเด็กใช่ไหม ผมเห็น Cartoon เล่มนี้ หุ้ย เรื่องนี้มัน ติดเรท ผมอาจจะรู้สึกว่าอยากจะซื้อมากขึ้นก็ได้นะ มันมันก็เป็นดาบสองคมนะครับทำให้คนรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ ยุคทองของวงการ Cartoon ก็เป็นแบบนั้นเนาะนะครับ ยุคมืดก็มีนะครับ ตอนนี้ก็ยุคมืดน่าจะมาที่เกมมากกว่า และ Cartoon ไม่ค่อยโดนแล้ว ตอนนี้อะไรอะไรก็โทษเกมนะ มากกว่า Cartoon นะครับ เพราะว่าเกมมันเป็นสื่อที่เข้าถึงง่าย วันนี้มันสมาร์ทโฟนมันไปข้างหน้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ตัวของการจัดกิจกรรมที่เจ็ดนะครับ ซึ่งจะกลายเป็นแนวการ์ดเกมแทน จะเห็นว่ามี stat เลขไทย เลขอาราบิก ค่าพลังนี้จะมีการต่อสู้กันด้วยนะครับ ซึ่งก็ไล่ขออนุญาตไล่เรียงแบบเร็วๆเนาะนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นการออกแบบไอเดียที่เจ๋งก็คือมีตัวกรอบคำพูดนะครับ เอามาใส่เป็น character นะผมว่าเจ๋งดีไอเดียดีมากนะ มีหุ่นยนต์ด้วยนี่เป็นไงล่ะ รวมร่าง Vibulkij โลโบวีโลโบนั่นเอง ยุคนั้นก็ยังมีหนังสือนิตยสารหลายอย่างนะ ไทยคอมิก มีตัวของเมกา มีอะไรวุ้เต็มไปหมดเลยนะครับ ช็อป Vibulkij ก็ยังหาได้ง่ายอยู่นะ แต่ว่าพอหลังๆก็เริ่มยากแล้ว มันเริ่มที่จะแบบ drop ไป เพราะว่าวงการ Cartoon มันก็ค่อนข้างแข่งขันกันรุนแรง วงการลิขสิทธิ์ที่มา ราคาที่แพงขึ้นสารพัดที่มันแบบ เปลี่ยนไปเนาะ ยุคสมัยนี้ก็ต้องปรับตัวตามเข้าใจแหละครับ อ่า สมัยนั้นก็ถือว่าเป็นยุคดีจริงๆนะ ถึงลิขสิทธิ์มันจะแบบไม่ได้เข้มข้นเท่าปัจจุบันนะ แต่ว่าคนเรารู้สึกว่าเราเสพสื่อกันดีขึ้น การ spoil การหลุด leak อะไรเงี้ยมันไม่มากเท่านี้ เดี๋ยวนี้คือแบบโอ้โห มหาศาล ทุกอย่างมันโซเชียลหมด มันเป็นเงินเป็นทองอ่ะ มันก็เลยเป็นแบบนั้นนะครับ อ่า ตัวละครพวกนี้ก็จะเป็นตัวละคร character มาตีกัน ผมไม่ได้สะสมมาแล้วเป็นจัด deck นะ ผม run ตามเลข number ที่สะสมเก็บมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกครับมันมีหลายตี้ของตัวของ Vibulkij ที่ใหญ่มาก อย่างที่ ไอ จี เอ ที่ก้านะครับก็มานะครับเนี่ย อันเนี้ยผมทำให้ผมจำได้ว่า ไอ้ Vibulkij ครั้งที่เจ็ดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณปักปี สองพันหก เพราะว่าไรเดอร์เบดมา สองพันสี่ ลิขสิทธิ์มา สองพันหก ผมก็เลยคิดว่าไอเนี้ยมาประมาณ สองพันหก แล้วก็ เจาะต่อย้ำด้วยคีระเนี่ยที่เป็นภาค Seed Destiny ด้วยครับ เพราะมีชินอสึกะด้วยเนี่ย ผมว่า สองพันหก มันประมาณนี้แหละ ไม่เกินอย่างนี้หรอกนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นยุคยุคยุคดังยุคทองของ Vibulkij แล้วก็เป็นยุคดังของ Cartoon หลายๆอย่างด้วยนะ นะครับ ก็มารีวิวภาพรวมให้เห็นประมาณนี้ครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวอะไรนะ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ